ห้า ประเด็นเด็ดร้อนหลังเกมเชลซีชนะเป็นละโว้ย สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ครับ แม่ ชนะเป็นสักทีนะครับผมนี่คือชัยชนะแรกและประตูแรกในเดือนกันยายนครับพี่น้องนะฮะเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับไบรตันแล้วก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนิโคลัสแจ็กสันครับเป็นคนยิงประตูชัยได้ในเกมนี้นาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมทำให้คาราบาวครับรอบที่ห้าครับเกมต่อไปเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับ Blackburn Rovers กันไปนะครับผมอ่ะคิดว่าโอเคไหมในการเจอกับ Blackburn ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าอย่างทีมอื่นๆเนี่ยเจอของแข็งเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหจะต้องบุกไปเยือน ทางฝั่งของเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โชคดีเหมือนกันนะที่เชลซีเนี่ยไม่ได้เจอของแข็งครับอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับนิวคาสเซิลโอ้อันนี้ก็ของแข็งเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเชลซีเจอกับแบล็กเบิร์นก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่หนักแล้วนะครับผมส่วนเกมนี้ครับก็มีการ rotation กันพอสมควรนะแต่ประตูก็ไม่เปลี่ยนนะเป็นโรเบิร์ตซานเชสซึ่งวันนี้ก็ไอจังหวะเซฟโอเคแต่ว่าจังหวะการจ่ายบอลก็น่าห่วงเช่นเคยครับแบ็กซ้ายชีเวลครับแบ็กขวาคูคูเรยาซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันในเคสของคูคูเรยาด้วยนะครับยิงซาซี่โควิลครับเป็นเซนเตอร์คู่กันนะครับกลางเป็นไคเซโดกับอูโกชูฟูนะครับซ้ายมูดริกครับผมแล้วก็โดรุกมีมาเซมนิโคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป็นแจ็คสันนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูห้าประเด็นเด็ด ร้อนหลังเกมนะครับผมข้อแรกเลยนะครับคือ โอ้โหคูคูเรย่าร่างทองนะครับใครชอบฟอร์มของคูคูเรย่าในเกมนี้บ้างกดสามกันมารัวๆได้เลยนะฮะซึ่งมาร์คคูคูเรย่าครับก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นตำแหน่งแบ็คขวามาแล้วนะฮะตอนอยู่กับไบรตันนะครับผมแล้วเกมนี้พอแบ็คขวาไม่อยู่ไงลีสเจมไม่อยู่นะฮะแน่นอนเลยครับว่ากุสโตก็โดนแบนแบ็คขวาเกมนี้ไม่ใช่ดีซาซี่ครับแต่ว่าเป็นมาร์คคูคูเรย่าครับสถิติยอดเยี่ยมเลยนะครับคูคูเรย่าเนี่ยชนะการดวลทั้งหมดสิบสามจากสิบหกครั้งและเข้าปะทะสำเร็จหกจากเก้าครั้งนะครับซึ่งทำได้มากกว่านักเตะทั้งหมดในเกมที่พบกับไบรตันในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและผ่านบอลยาวสำเร็จสี่จากห้าครั้งทำได้มากกว่านักเตะเชลซีทุกคนนะฮะเรียกได้ว่าเกมนี้ครับโอ้โห ผลงานนั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากครับเก็บคาโอรุมิโตมะเอาไว้ในกระเป๋าเลยนะครับทำให้ทางฝั่งของเดอะแชบี้เนี่ยต้องแก้เกมนะครับส่งนั่นของเวลเบกลงมาซึ่งเกมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติชาวเปโดรเอสุปิยานกูคูเรย่าบอกมา มาคูคูระยะร่างทองนะครับผมชื่นชอบฟอร์มในวันนี้ไหมอยากให้เป็นตัวจริงในเกมเจอกับฟูลแลมในคืนวันจันทร์ Monday Night หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับข้อที่สองครับ โอ้โหโคพาเมอร์ของดีที่ไม่ยอมใช้งานและเกมนี้พอลงเป็นตัวจริงอย่างเฉิดฉายครับพี่น้องสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบนะครับประจำตำแหน่งฝั่งขวาบ้างเป็นเบอร์สิบบ้างนะฮะก็สลับสลับกันไปมียืนซ้ายบ้างซึ่งก็เป็นการแบบว่าหมุนเวียนตำแหน่งกันไปแต่เมื่อคุณมีเบอร์สิบอย่างโคพาเมอร์ครับเป็นตำแหน่ง playmaker มาแล้วเป็นตัวสร้างสรรค์เกมมาแล้วเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ใช้นะแล้ววันนี้ครับโคพาเมอร์มีการจัดไปหนึ่ง assist ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นการ assist ให้กับนิโคลาแจ็กสันยิงเข้าไปนะครับเกมนี้โคพาเมอร์ถือว่ามีมิติในการจ่ายบอลถือว่าโอเคการลำเลียงบอลการสร้างสรรค์เกมการเก็บบอลไว้กับตัวนี่แหละครับผมคือคุณสมบัติมี ดี เอ็น เอ ที่ติดมาจากนักเตะของซิตี้คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าโคพาเมอร์นั้นโอ้โหมาสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงเกมเจอกับฟูลแลมสาธุนะฮะเกมหน้าเนี่ยช่วยเปลี่ยนเอาเอนโซไปคู่ไคเซโดแล้วโคพาเมอร์เล่นเบอร์สิบได้ไหมจะดีมากสำหรับโปเชติโน่นะครับข้อที่สามครับเดซี่โอโกชูฟูนะครับผมหรือว่าน้องจุกรูของผมเนี่ยเกมนี้ถือว่าโอเคนะฮะโอเคนะฮะโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางฝั่งของอูโกชูฟูเนี่ย ก่อนหน้านี้ speed บอลถือว่าช้า ไปนะช้าไปเยอะแต่เกมนี้เนี่ยมีการสลับปรับเปลี่ยนแล้วก็ลงมาเล่นได้เป็นอย่างดีนะช่วยไคเซโดได้ครับจังหวะพลิกบอลดูเร็วขึ้นแล้วก็ดูโอเคขึ้นนะครับทางด้านของน้องจุกรูของผมนะครับก็ขอให้พัฒนาและก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ออกไปแต่ว่าเกือบโดนใบแดงนะถ้ามี วี เอ อาร์ เกมนี้ดูแล้วเนี่ยน้องจุกรูน่าจะไม่รอดเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เกมนี้ครับผมประเด็นที่สี่ครับคือ แม่ การใช้แบ็กซ้ายที่เป็นแบ็กซ้ายจริงๆสักทีนะครับซึ่งเกมนี้ผมก็มองว่า ก็คงเป็นแบ็กซ้ายจริงๆแหละแต่ก็คิดอยู่ว่าจะเป็นชีเวลไหมหรือว่าใครหรือเปล่าเพราะว่าเทียโกซิวาเนี่ยโอ้ถ้าลงทุกเกมไม่ไหวครับแล้วก็โควิลนั้นไปเล่นเป็นหลังตัวซ้ายนะฮะประเด็นนี้รวมไปเลยนะคือการจับโควิลไปเล่นเป็นหลังตัวซ้ายเนี่ยที่ไม่ใช่แบ็กซ้ายโอเคครับเนื่องจากว่าโควิลนั้นเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีครับ โควิลเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีแบบนี้ปุ๊บแน่นอนเลยครับว่าสิ่งที่มันดีตามลำดับมานะฮะโอเคเลยทีเดียวครับในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการออกบอลไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลไว้กับตรงกับตัวนะฮะอันนี้ถือว่าทำได้ดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้โควิลเล่นเป็นหลังตัวซ้ายเถอะแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเบนชิเวลถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะเออไม่สิจับสลากรอบที่สี่ผมเบลอไงคือปกติเชลซีมันจะเตะรอบสามนะฮะแต่ว่าอันเนี้ย มันคือการเตะรอบสองมาก่อนผ่านวิมเบิลดันนี่ขอขั้นนะผมเบลอเองผมขอขั้นผมเบลอนะฮะรอบสองเจอวิมเบิลดันรอบสามเนี่ยก็เลยมาเจอ อ่าไบรตันเพราะฉะนั้นรอบสี่นะที่เจอกับแบล็กเบิร์นโทษทีผมเบลอผมขอแก้ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ผมถือว่าวันนี้ครับการใช้แบ็กซ้ายที่ดีก็โอเคโควิลเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายโอเคครับส่วนประเด็นที่ห้าครับอันนี้ต้องพูดเลยครับคือเรื่องของผู้ตัดสินและก็ไลน์แมนเลยทีเดียวนะครับคิดเห็นอย่างไรกับผู้ตัดสินและก็ไลน์แมนในเกมนี้ครับแฟนบอล สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบหก คนในเกมนี้งงครับว่าเอ้าจังหวะไม่ว่าจะเป็นอ่าทางด้านของแจ็คสันบ้างจังหวะของโบรย่ามันล้ำยังไงแต่ว่าจังหวะของโบรย่าคือชัดเจนครับเส้นครึ่งสนามมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าคุณอยู่หลังเส้นครึ่งสนามมันจะไม่ล้ำหน้าโบรย่าก็งงครับโพชิโน่ก็โวยเพราะเขาเห็นอยู่ตรงนั้นครับว่ามันล้ำยังไงฮะโทมัสบราเมาโอเคแหละคุณคือผู้ตัดสินในสนามโอเคก็จริงแหละนะฮะแต่ว่าไลแมนเนี่ยคืองงชัดเจนครับว่าลูกนี้แต่ผู้ตัดสินก็เป่าแบบงงๆนะบราเมาในเกมนี้เหมือนกันหลายๆจังหวะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นหลักๆเลยเนี่ยผมมองว่าโอ้โห นะ ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ควรที่จะต้องรับกันไปเต็มๆนะครับผมส่วนเรื่องอื่นครับแจ็คสันก็ประเดิมประตูในเกมคาราบาวคัพได้นะครับผมแล้วก็เป็นประตูที่สองของแจ็คสันนะครับแล้วก็โดนไปห้าใบเหลืองนะเกมหน้าเจอกับฟูลแลมจะลงไม่ได้ส่วนเบนชีเวลนะครับเจ็บ hamstring นะครับก็ต้องมารอเช็คดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปจะเจ็บนานแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวก็เตะกันนัดหน้านะในคืน Monday Night เจอกับฟูลแลมไปอย่างที่คาเวนคอตเทจนั่นเองนะครับขออภัยเรื่องของการจับสลากเลยนะพอดีผมลืมไงปกติเชลซีเล่นเตะรอบสามบ่อยๆนะครับมามาเตะรอบสองนะเตะรอบสามเพราะฉะนั้นเกมหน้าเป็นรอบสี่เปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นกันไปนะครับคิดเห็นอะไรกับเกมนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม